Garmin Vivoactive 3Music นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือ จุดชาร์จ ทั้ง 4 จุดนะครับ ทรุดลงไปเป็นสนิมนะครับ ก็เป็นขี้เกลือขาดการดูแลนะครับ เครื่องยังเปิดติดปกติ แล้วก็ปุ่มกด Home นะครับ เมนูก็ มีอาการค้างนะครับ เนื่องจากว่า เหงื่อแล้วก็สปริงเป็นสนิมนะครับ ก็ตรงนี้ขาดการดูแลนะครับ ก็เดี๋ยวต้องทำการเปิดเปลี่ยน จุดชาร์จทั้ง 4 จุดตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าจมหายลงไปนะครับนี่นะครับมีสภาพเป็นขี้เกลือสนิมนะครับ ก็ทรุดลงไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะทำการเปลี่ยนชุดกลไกของปุ่มกดตัวนี้ให้นะครับ การทำงานก็ยังโอเคอยู่นะครับ ที่มีอาการชาร์จไฟไม่เข้าก็เพราะว่าจุดชาร์จตรงนี้ทรุดหายลงไปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์แล้วก็ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ